สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ FC หลายผู้หลายคนครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตาม คลิปจากทางร้านนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการให้กำลังใจแอดนะครับ ก็ช่วงนี้แอดก็ จะมารีวิว รถเก่านอกนะครับ พอดีเดินทางมาส่งรถทาง ภาคเหนือ ช่วงนี้ก็เลยยุ่งๆอยู่ครับ ก็ขอบคุณสำหรับลูกค้านะครับ ที่ตัดสินใจซื้อรถจากทางร้านนะครับ บางคนก็ ซื้อเก็บปลายทางนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาดูรถนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับความเชื่อใจเชื่อมั่นในตัวร้านหรือว่าตัวแอดเองนะครับ สิ่งที่แอดอยากจะให้ลูกค้าก็คือให้ รถที่มีคุณภาพครับ อย่างน้อยๆครับ เกียร์เครื่องกับเกียร์เนี่ยครับต้องผ่านครับต้อง 100% เครื่องต้องดีครับ ถ้าเกิดเครื่องไม่ดีแอดไม่สามารถที่จะขายให้ลูกค้าได้นะครับ มันคือ สิ่งที่เราตั้งใจให้เป็นแบบนั้นครับ เพราะว่าตัวแอดเองตัวร้านของแอดเองนะครับขายอะไหล่ด้วย เพราะฉะนั้นการทำเครื่องยนต์หรือว่าการประกอบเครื่องยนต์ การซ่อมแซมเครื่องยนต์เกียร์อะไรอย่างเนี้ยทางร้านของเราทำได้ดีอยู่แล้วครับ แล้วก็ทำได้ดีกว่าด้วย ถ้าเกิดลูกค้าไปทำเองมันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ ก็อยากจะให้มันจบที่ร้านของแอดมากกว่าครับมาเรามาดูกันว่าตัว kubota L2201DT นะครับ เป็น Double Traction หรือว่าขับเคลื่อน 4 ล้อ ตัวนี้เป็นรถที่ทำสำหรับการเข้าร่องอ้อยโดยเฉพาะนะครับ ตัวยาง ตัว กระทะล้อด้านหลังก็คือจะกลับด้านนะครับ แล้วก็ ทำให้ตัว ขอบยางด้านหลังนะครับ มีระยะแค่ 1 เมตรนะครับ นี่ก็คือความกว้างของล้อหลังนะครับ เมตรหนึ่งนะครับ ลูกค้า ใครจะเอาไปทำเข้าร่องอ้อยร่องข้าวโพดนะครับเนี่ย แอดให้ดูเมตรหนึ่ง อ่ะมารีวิวกันต่อนะครับ ไอตัวยางหลังนะแอดให้เลย ดอกมันสูงอยู่ครับ แต่มันจะแตกประมาณเนี้ยครับ ก็สำหรับรถ คูโบต้าเล็กอย่างนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสมากครับผมเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรครับมันวิ่งตาม ไล่ตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ ถ้าให้เปอร์เซ็นต์ของดอกก็อยู่ประมาณ 80-90% นะครับ แต่ว่าอายุยางอาจจะไม่ได้เนาะเนื่องจากมันแตกเพราะฉะนั้นหรือว่าจะเอาไปทำใส่เสื้อก็ได้ครับ ให้ทางร้านยางเขาใส่เสื้อให้ก็ใช้งานได้อยู่ครับ ก็เรางบน้อยครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ครับ ไม่ถึงกับ ขี้ริ้วเขี้ยหรือว่าใช้งานไม่ได้เลยนะครับ อ้าว ต่อไปครับก็นี่เครื่องแห้งๆนะฮะ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์แห้งๆเลยครับ แอด เพิ่งเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้ใหม่นะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้ใหม่เปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ แล้วก็เปลี่ยนซีลคอหลังนะครับเนื่องจากเดิมทีซีลคอหลังมันรั่วนะครับก็เดี๋ยวมีภาพมีอะไรให้ดูอยู่ครับ สิ่งที่จะเก็บงานเพิ่มเดี๋ยวแอดเปลี่ยนกรองให้ตัวนี้นะครับส่วนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แล้วนะครับผม ก็ได้รถดีๆไปเลย ยางหน้านี้ให้ 100% เลยครับเพราะว่าดอกยางยังอยู่ครบครับเป็นยาง6 4เพลาหน้านะครับเป็นเพลาสำหรับเข้าร่องอ้อยนะครับเป็นเพลา เดิมๆของเขาเลยครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลย เดี๋ยวแอดจะวัดให้ดูว่าความกว้างของล้อหน้าครับ ความกว้างของล้อหน้าก็อยู่เมตรหนึ่งนะครับ อยู่เมตรหนึ่งทำโครงกันอ้อยมาสำหรับ ลูกค้าที่จะเอาไปเข้าร่องอ้อยโดยเฉพาะนะครับรถคันนี้มาจากkubota กาญจนบุรีนะครับเป็นรถตีเทิร์นนะครับของกอแสงยนต์ครับ เพลาหน้านี่ทำมาสำหรับการเข้า ร่องอ้อยโดยเฉพาะนะครับเรียบร้อยครับ เพลาหน้าแอดลองขับลองเช็คดูแล้วครับใช้งานได้ครับไม่มีปัญหา ครับ ยางหน้าซ้ายก็ให้เลย 100% ครับผมยางหลังเหมือนกันครับยางหลังก็จะมี แตกลายงาอย่างนี้นะครับถามว่ายังใช้ได้อยู่ไหมเพราะ แรงดันลมยางมันน้อยครับไม่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ อาจจะใส่เสื้อไว้กันเหนียวอีกทีนึงก็ได้ครับ สีโดยรวมมันเป็นสีรถที่เขาจอดตากแดดนะครับก็อาจจะสีซีดสีอะไร หน่อยนะครับแล้วก็ กระโปรงท้ายก็มีสีหลุดร่อนนะครับตามกาลเวลาเพราะรถประมาณ40กว่าปีแล้วครับ จะให้ทางร้านทำสี 4K ให้ก็ทางร้านก็สามารถทำได้นะครับ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยครับประมาณ1,000 กว่าบาทครับเป็นค่า สารเคลือบเงานะครับสารเคลือบเงาเป็นอะคริลิกนะครับ แอดสามารถทำสีได้ในระดับโรงงานนะครับ เราสามารถทำสีได้ในระดับโรงงานก็ เผื่อลูกค้าอยากได้สวยๆหรือใครอยากได้เดิมๆก็เอาเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ ตัวเสื้อเฟืองท้าย ก็ถือว่าโอเคนะครับ แห้งกริบ ครับ ชุดเพลา PTO เนี่ยยังเต็มๆอยู่เลยครับ ไอ้รถคันนี้จะเอาไปปั่นนาปั่นในร่องอ้อยพรวนดินอะไรเงี้ยครับในร่องยางร่องยางร่องอ้อยหรือว่าร่องข้าวโพดเนี่ยได้เลยครับทำรุ่นก็ได้ครับสำหรับโซนภาคกลาง สิ่งที่ต้องเก็บงานก็ แอดเปลี่ยนหัวเผาให้ใหม่แล้วนะครับ3หัวเป็นหัว PN 87นะครับ ทางนั้นเรามีอะไรอยู่แล้วครับ ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับไม่ค่อยซีเรียสเลย เครื่องยนต์คันนี้ดีนะครับเครื่องยนต์คันนี้ดีดีเลยแหละครับดีดีมากครับเครื่องยนต์ดี สตาร์ทง่ายครับ สิ่งที่ต้องแก้ไขเดี๋ยวทางร้านทำให้ก็คือเดี๋ยวแอดจะเปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่นะครับ เพราะว่าจากการสังเกตก็คือว่า ตัวน้ำนะครับ มันจะไม่ค่อยวนนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟัง เนี่ยฮะไอเสื้อปั๊มน้ำนี่ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยน เสื้อวาล์วน้ำเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็เปลี่ยนตัวปั๊มน้ำเนี่ยปั๊มน้ำคือตัวนี้นะ รถใคร ลองเปิดฝาหม้อน้ำแล้วแบบเหมือนน้ำมันไม่วนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เปลี่ยน ได้ครับปั๊มน้ำเดี๋ยวจะลองสตาร์ทให้ฟัง รถเครื่องดีครับเช้าเช้าเผาหัวครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ไม่ต้องเผาหัวแล้วครับ เดี๋ยวแอดจะลองเผาหัวสักหน่อยหนึ่งนะสัก5 วิ1 2 3 4 5อ่ะโอเคสตาร์ทครับ เครื่องติดง่ายมาก น้ำไม่ค่อยวนครับ ก็เข้าใจว่าอาจจะเป็น ปั๊มน้ำใบพัดของปั๊มน้ำมันสึกหรือว่า มันไม่ค่อย น้ำในระบบเนี่ยครับมันไม่ค่อยวนครับ มันเกิดจากตัวนี้ครับ คือแอดเปลี่ยนให้ใหม่ได้ครับ ไม่ใช่ปัญหาครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ดีกว่า เพราะว่าลูกค้าจะเอาไปใช้ได้คุ้มค่าครับ ไม่ต้องซ่อม แล้วก็เรื่องความร้อนก็ไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวให้มันจบ เครื่องมันจะแห้งๆนะครับ น้ำมันไม่ค่อยวนครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนปั๊มน้ำให้ใหม่ ปั๊มน้ำ ใครรถที่ความร้อนขึ้นนะครับ ก็ต้องแก้ไขเรื่องเปลี่ยนปั๊มน้ำส่วนรถคันนี้ไม่มีไอนะ เดี๋ยวลองสตาร์ทอีกทีก็ได้คราวนี้ไม่ต้องเผาแล้วครับ มันติดแล้ว เรียบร้อยครับ เครื่องไม่มีไอเลย เครื่องดีเลยครับ สตาร์ทง่าย ก็เหลือแค่เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับ ปั๊มน้ำคือตัวนี้นะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับ ก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้แล้ว มีคลิปให้ดูเปลี่ยนลูกปืนคลัตช์ให้ครับ จะได้ใช้งานยาวๆ มันทำไม่ยากนะครับลูกค้า <laughs> แต่ มันรื้อยากแค่นั้นเองครับรื้อตรงนี้เราต้องถอดตัดท่อนแล้วขยับล้อหน้าไอ้ชุด ส่วนหน้าออก แล้วก็ เอาแผ่นคลัตช์เอาซีลคอหลังออกครับ ก็ทางร้านทำให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่าเช็ครถให้สภาพพร้อมใช้งานครับ ราคานี้ตั้งไว้ 62,000 บาทนะครับ ลูกค้า 62,000 บาทนะครับ ได้รถเข้าร่องอ้อยครับ เครื่องยนต์แจ๋วเลยสตาร์ทง่าย นะครับ ปิดเลย ล้อหน้าล้อหลังนะครับ กว้าง1เมตรนะครับล้อหน้าล้อหลังกว้าง1เมตรครับก็จะมีโครงกันอ้อยมาเรียบร้อยแล้วครับผม สิ่งที่ลูกค้าต้องทำอาจจะไปเดินระบบไฟเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากจะให้ทางร้านทำสี 4K ให้ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนิดหน่อยครับ ประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะ เนี่ยครับมาจากกอแสงยนต์นะครับ กาญจนบุรีครับผม ก็ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะครับ62,000 บาทนะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0843896402 ครับ แอดมินรับสายเองนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ วันนี้มา นานนิดนึงครับ อาจจะไม่ได้ลองขับให้ดูแต่เพาหน้านะครับรับประกันใช้งานได้นะครับ เพราะว่าแอดขับอยู่ฮะลองตะกุยดินลองขึ้นลงจากรถบรรทุกแล้วมันปกติครับ ครับผมก็ยังไงก็ฝากพิจารณาไว้สักคันนะครับ ใครเผื่อจะเอาไปใช้ปั่นอะไรร่องอ้อยครับรถดีไม่จำเป็นต้องแพงครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อ 3-4 แสนครับ ซื้อคันละ60,000 บาทก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ ครับผมสำหรับวันนี้มาแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ ขอให้เฮงรวยๆครับผม